เอาไง
ไง เออ
โอ้ยโอ้ย
Oh yeah. Uh-huh.
อืมอืมอืม
โอ้
อืม
โอ้โอ้เอาละนักเรียนตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังหน่อย หืมดีมากเราจะเริ่มโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนใหม่
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
้
และผู้ได้รับเข้าร่วมก็คือ
Um,
คือ
uh-huh, yeah.
เออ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  อ๋อ
อืมอืม โอ้
เธอ
เย้ฮ่าฮ่าโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ว้าว บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย ว้าว ตื่นเต้นที่จะได้เจอเจ้าของบ้านจัง <laughs> อ๋อโอ้เอาจริงดิต้นไม้เงินนี่มีจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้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 อืม เออหลงทางมาแล้วครับคุณ
เออเออเออคือว่าฉันมาจาก เออ
เออคุณครับผมอยากขอร้องให้คุณเออโอ้โอ้อืม
เฮ้ย ชิวชิว
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใคร ฮะ
Walking in slow mo, make them standing in a row. Watching me today, I'm looking good as always.
เป็นไปไม่ได้ <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลย
Something you wanna discuss?
นี่มันสกอตนี่ ฮะ
Fall, you can try me, I would drive me mad. You know who I am, baby, I don't give a damn.
ยินดีต้อนรับสู่บ้านฉันนะ
ฮะ อะไรนะ
บอกว่ายินดีต้อนรับแบมือหน่อย
อา
โอ้
ฮะ ขอโทษค่ะ
เฮ้ไปกันเถอะ
โอ้ ว้าว สุดยอดเลย
เออ
ว้าว
อืม
โอ้
อ๋อเสื้อคลุมคุณครับโอ้
อ๋อ ป้องกันตัว
โอ้ โอ้
เฮ้อ
โอ้
เออ
เออฮะ
โอ้เออทุ่มได้สวยนะครับโอ้ย
โอเคไหมคะเอ้านี่เสื้อโค้ชฉันนะเฮ้
โอ้ย
อ๋อเธอดูสนุกดีนะ
เออเออ
ไปกันเถอะฉันจะพาดูรอบบ้าน
ฮะ
โอ้โอ้ครับครับเชิญเลยครับโอ้ยผมไม่เป็นไรครับโอ้ย
นี่ห้องโปรดฉันเลยล่ะ
อ้าวว้า
ลองดูสิ
ว ว้าว
อ่าวันนี้แดดดีนะเนี่ย
อาบแดดวันหยุดเหรอ เจ๋งเลย
ใช่ เธอจะต้องชอบอันนี้แน่
ฮะ อ้า อ้า ว้าว
เอาละไปกันได้แล้ว
เป็นห้องที่เจ๋งที่สุดเลย ฉันหลงรักบ้านนี้ซะแล้วสิ ว้าว อ่า
ทานได้อร่อยนะ
ฮะ อะไรหรอ
เอ๊ะทานได้อร่อยนะ
ฮะ อีเวะ
โอ้ อาหารมาแล้วครับผม โอ้ทานได้อร่อยนะครับ
หืมฮะอีนี่มันอะไรเนี่ย เออ แน่ใจนะ
นี่คือจานเด็ดเลยนะอืม
อืม ก็ได้ แล้วต้องกินยังไงล่ะ โอ้อืมอะ ลองดูแล้วกันฮะเร็วเข้าสิเกือบได้แล้วมันจะกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ไม่นะได้แล้วฮะ อ่ะไอตะเกียบป้า ฮะ
งำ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 เอา
โอ
งำงำงำเฮ้ยพวกมาเริ่มโชว์กันเถอะ
้
อืม
ฮึบ เออเออ อืม
โอ้
เออ
เรากินกันเฉยๆได้ไหม
โอ้ โอ้
อ่าเอาง
อืม
โอ้เอางบงบตาเธอแล้ว
เออไม่นะ
อืมอืม
อืม
เออ
เออ
อุ้ยเออเออเออแล้วพิซซ่าล่ะ
อ่ะขอบคุณฉันจะสั่งเอง
ไม่ต้องเครื่องบินเราพร้อมแล้ว
อะไรนะ
เออ
ไม่จริงนะนี่เราอยู่อิตาลีเหรอ
เออ จะกินพิซซ่าก็ต้องที่อิตาลีสิจริงไหมล่ะ
เจ๋งเลย อืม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  อืม ฉันอยู่ในสวรรค์ได้ไงเนี่ยว้าว สวยจังเลยหืมฮะโอ้แม่เจ้า ฮะ ว้าวฮะอืม
โอ้โห เออคุณครับมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออฮะ
โอ้น้ำยาทำความสะอาดผมนี่ขอบคุณครับ
หมายความว่าไงฮะ ไม่จริงนะฮะ ฮะ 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 โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืมโอ้
เออ เออ
อืม โอเคเข้าไปได้
เออ
คนต่อไป
อะไรเนี่ยอืมโอ้โอ้แต่ฉันไม่มีเงินเลยนะสิ เออ โอ้
อืมอืม อืมอ่ายังรวยไม่พอนะ
ไม่พอเหรอฮะ
คนต่อไป คุณมีอะไรบ้างครับเนี่ย
เออขอโทษนะคะกรุณาให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงนะไม่ไปผลเลย
เออ นะคะนะคะ
ไม่ได้ไปผล
อืม
โรงเรียนนี่สำหรับคนรวยเท่านั้น
ฮะ ป้องกันตัว
โอ้
เอื้อ คุณโอเคไหม
โอ้
อะ
เออ
เออเออ
เออ
ทางสะดวกแล้ว ความสวยมาเยือนแล้วเราฉันเรียนที่นี่นะ
เออเออ
เออเออ
เออไม่นะ
น่าขายขี้หน้าจริงๆ
เออ
เออ
เออโอเค
อะ อะไรเนี่ยพวกเธอเห็นนั่นไหม
โอ้ว้าวโอ้
ว้าว นั่นเธอน่ะเธอเองใช่
โอ้
ดีนะที่ลูกน่าเกลียดพวกนั้นช่วยฉันไว้ฉันชอบปาปารัสซี่จังเย้
เธอ
เย้ ตายสิทำยังไงเขาถึงจะสนใจฉันนะ
โอ้เธอเป็นนักเรียนใหม่เหรอ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขากำลังคุยกับฉันอ่ะอู้เธอเห็นนิตยสารฟอบวันนี้หรือยัง
ฮะเออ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 ชิว
ฮะ อืม โอเคนะ
เออเออฉันขอโทษนะ เออ ไปกันเถอะเราสายแล้วนะเร็วๆ
โอ้ฉันจะไม่ล้างมืออีกเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยห้ามมีน้ำมูกในโรงเรียนคนรวย
อ่าอืมฮะ เขานี้สุดยอดไปเลยใช่ใช่ตามเขาในไอจีดีกว่ามาร์ตี้เธอหล่อสุดๆเลยต้องเป็นแฟนเขาให้ได้ เสื้อผ้าพวกนี้นี่อืม โอ้อ่า นี่แหละที่ฉันต้องการ ว้าว yes โอ้ไม่อยากจะเชื่อ มาร์ตี้รอดูการแปลงโฉมสุดปังได้เลยหนึ่งสองสามอ่า เรียบร้อยยินดีต้อนรับเจสเจ้าแม่แฟชั่นหนึ่งเดียว โอ้ย
อืมโอ้อืมผมว่าคุณต้องการสไตลิสต์นะครับ
อะไรนะ ฉันจะโชว์ให้ดูเองเฮ้อ อ่าฮะ ว้าว แล้วทีนี้นายคิดว่าไงล่ะ
ว้าว ผมว่าคุณพร้อมแล้วล่ะครับ โอ้โอ้ถอยไปถอยไปเออ
เฮ้ เฮ้ เฮ้ไง
เออ
เอออืม เฮ้ไง ไงไงที่รักเฮ้
อ่ะเออ ไงจ๊ะ
เฮ้
ฮะ ฮะ โอ้
เฮ้ยนี่รับนะฮึบเออเฮ้
โอ้ได้จริงๆพวกเขาเกลียดฉัน
เออเออเออ เออ พวกขี้อิจฉาก็งี้แหละมั่นใจในตัวเองไว้สิ
เออ เอออืมเออ
เธอเจ๋งมากเลย
เออ
จริงเลย
ฮะ
ไง
โอ้ โอ้
เออเออ อะไรเนี่ย
โอ้ช่วยเซ็นลายเซ็นให้หน่อยสิ
เออช่วยเซ็นหน่อย
เธอเจ๋งมากเลย
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
เอาไว้ก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
โอ้โหฉันขอก่อนแล้วก่อน
อะไรเนี่ย
โอ้ยใช่ใช่เลย
เออ
ขอร้อง
โอ้
รู้ใช่ไหมว่าต้องทำไง
อืมแน่นอนครับหืม ขอโทษนะครับทุกคนผมขออัปเกรดตรงนี้ให้หน่อยแป๊บหนึ่งนะฮึบเออ
เออเออเออ หัวใจเขาจริงๆด้วยโอ้ไม่
ว้าว
โอ
เจ้าโอ้
สกอ้ตนี่สกอตเท่สุดๆเลย
โอ้เจสก็เจ๋งไม่แพ้กันนะเนี่ย
อืม
ฮะ
อืมอืม
เยี่ยมยอด
เออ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 
เอ้า ฮะ อะไรเนี่ย เอ้าอะไรก็ฉุดฉันไม่อยู่หรอก สุดปัง อ่ะฮะ
และฉันคิดว่าจะซื้อเพชร
อ่ะฮะ เจ๋งไปเลย
เออ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ ฮะ
อ่าก็รู้ว่าฉัน
โอ้ให้ตายสิ
โอ้ไงเจส
ทำได้ อะเออ
โว้
อ่าใช่
โย่
เฮ้ยอ่ะโอ้โอ้โอ้
เฮ้ เฮ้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 
เออเออ ฉันเกลียดการทักทายของพวกแรปเปอร์จริง
ขอให้สนุกนะ
ๆฟู น่าขายหน้าจริงๆ อ่ะหาอะไรกินดีกว่าเออฮะเออเอออีนี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ อี กินได้เหรอเนี่ย อีใครจะไปกินลงแหวะ
อ่ะของโปรดฉันเลยอ่ะเออ
เออเออ
เออ
แต่ฉันหิวว่ะ อ่า ฟู เอ้า ดูน่าอร่อยดีนะ อ๋อ อืม อ๋ออืมนี่สิอาหารของจริง อ๋อ เอ้า
เออทานให้อร่อยนะครับเออ
ฮะ
เออโอ้โอ้ไงเจส โอ้
โอ้
เอออี
โอ้ให้ตายสิฉันขอโทษนะ โอ้
เออไปแล้วนะ
แต่ว่าโธ
เออ่
เธอเห็นนั่นไหม
ฉันจะโพสต์เอง
เยี่ยม
โอ้ไม่นะทำไมพวกเขาใจร้ายแบบนี้ อืม เออ อ๋อ น้อยพอกันทีนี่ไม่ใช่ที่ของฉันเลยฉันจะกลับบ้าน เออฮะ เออ
เฮ้ยมันเจ๋งเลยโอ้โห
โอ้
โอ้
นี่แหละที่ของฉัน
ไง
โอ้เธอมาที่นี่ได้ไง
เอ๊ะ เอ๊ะ
Yes มาสิฉันจะพาเธอไปดูรอบๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่คือแผนที่เผื่อว่าหนูหลงทาง
เออแผนที่ฉันคงไม่ต้องใช้หรอกอืม ว้าวบ้านใหญ่โตจังอะว้าวห้องฉัน โอ้น่าจะใช่แหละอืมเออเออเออน่ารักจังเลยฮะอืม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 
โอ้หลานรัก หนูกำลังชมห้องแมวอยู่เหรอลูก
ห้องแมวโอ้ โอ้ โอ้
อ๋อคุณมีอาในที่สุดก็หาห้องเจอสินะครับ
เออ เออขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์นะครับ
เออ ว้าว ที่นี่น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้ ว้าว อ๋อ ว้าว pop it ทองคำเหรอโอ้เออเออ เออ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ อ่า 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 เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะอ๋อ บางทีอาจมากเกินไปด้วยซ้ำอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ในที่สุดเราก็ได้พบกัน
การประลองรอบสุดท้าย เออเออเออ
มีผู้บุกรุก
ขอโทษค่ะ
ฮ่า
เธอเธอหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ เตือนภัยเตือนภัย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้
นี่มีอาดูรูปที่ฉันเจอนี่สิจ๊ะ
เอออืมหวัดดีเบลล่า
อืมเธอดูแย่ๆนะไว้ไปเที่ยวกันพรุ่งนี้นะ
อืมเออ เออ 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 เออ
อืมเกิดเหตุฉุกเฉินที่ห้อง วี ไอ พี
รับทราบ
รับทราบเออ เอ้าคุณหนูทุกอย่างโอเคนะคะ
อ่าทุกอย่างโอเคนะครับคุณหนู
คุณหนูโอเคไหมครับเออเออ เออคืออืม
เออทุกคนสัญญาณผิดพลาดเออ
กลับไปทำงานได้
ฮึม
อืมเออเออเออ อืมอืมอืม อืม อืม อ๋อ อ๋อโหคนรวยนี่พิลึกจริงๆอ่ะ ฮะอืมอืมเออเออก็ยังชั่วหน่อยอืม เออเออเออ อืมเอออืม อืม อ๋อว้าว อ๋อ ฮะ เฮ้ยนี่หยุดนะฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณมีอา
อาหารเช้าค่ะ
โอ้โอ้ว้าวโอ้โห
นี่ค่ะ
เออ
น้ำเชื่อม
อืมเออ อืมอืมอืม
รับอีกไหมคะ
อ๋อ โอ้เออน่าจะพอแล้วนะโอ้
พอเท่านี้นะคะคุณหนู
โอ้ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
อ้าว อ่ะ
อืม
อ่ะ
อืม อ่า โอ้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 อุ๊ยโอ้ฉันต้องไปอาบน้ำแล้ว Let's turn the music louder, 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 and raise the voice higher, higher, higher. We dancing, we on fire, fire, fire.
เธอช่วยใช้นี่หน่อยได้ไหม
โอ้ เออเอ๊ะ ฮะโอ้โอ้ โอ้ เออเออมันไม่ work อะฮะ ใช้ของฉันดีกว่าอืม อืมอืม โอ้ยโอ้ยนี่นี่โอ้ย อืมโอ้ยอืม โอ้ยได้แล้ว ปุ่มสุดท้าย โอ้โอ้ยเออ อะไรเนี่ย
เราต้องไปปาร์ตี้กันแล้วไปกันเถอะ
เออ เออ โอ้ปาร์ตี้เหรอเออ
อืม ปาร์ตี้กันให้กระจายเลย
เออ นี่นักร้องคนโปรดฉันเลยล่ะ
ไปเต้นกันเถอะ
โอเค
I'll be whatever you want.
อ่า โอ้ อืม อุ๊ย เออ อะไรจะเต้นเก่งขนาดนี้เท่จังเลยโอ้แม่เจ้านี่นักร้องโปรดฉันนี่อ้าว
เออขอโทษครับ
เธอเต้นเก่งมากอะโอ้
เออเธอคิดงั้นเหรอ <laughs> เอออยากไปเดทด้วยกันไหม
เออ